สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมวันนี้กลับพบกันอีกครั้งการ
ครับ
reaction ครับ วันนี้เรามา reaction project นะครับผมของเพลงถ้าหากนะครับ cover นะครับผมก็คือจริงๆถ้าหากของพี่ตู่แหละไม่ได้ cover แต่พี่ตู่ชวนบิวกิ้น
มารอง
มามาร้องด้วยนะครับผมจริงๆเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยทำไมพี่ตู่ถึงชวนบิวกิ้นมาร้องเพราะว่าพี่ตู่เขาไปเห็นเออคลิปคลิปหนึ่งที่บิวกิ้นเขาเคยไปปิ้งย่างหมูกระทะเออหมูกระทะสักอย่างหนึ่งอ่ะกินกับพีพีมั้งไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดนะใช่แล้วเขาร้องเพลงถ้าหากขึ้นมา
อืม อ่า
แล้วพี่ตู่ก็อุ้ยเห็นก็เออก็น่าจะโอเคนะเอามาจอยกันอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะน่าจะเป็นใส่สมัยชุดมัธยมเลยมั้ง
ชาบูหรือเปล่าหรือว่าปิ้งย่างอืม
คือเออ ปิ้งย่างปิ้งย่างเนี่ยคือเก่ามากแล้วแหละแล้วก็เหมือนกับว่าแล้วเหมือนเขาก็เห็นแล้วเขาก็เลยโอเคงั้นก็ชวนมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับผมก็เลยชวนมาแล้วก็มีน่าจะมีเออต้าเดอะพาร์กินสันด้วยอืมเอามาเป็นมือกีตาร์ให้ในเพลงเพลงนี้นะครับผมแล้วก็ทำ
อืม
เอ็ม วี cover ใหม่
อือหือ
เป็น special cover อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันจริงๆพี่ตู่ก็คงเราคุ้นเคยกับเพลงพี่ตู่ในเพลงนี้อยู่แล้วคือเพลงถ้าหากเดี๋ยวลองมาดูฟังเสียงบิวกิ้นว่าพอได้เขาได้ร้องเต็มๆแล้วว่า
จริงๆ character เสียงคล้ายๆกันอยู่นะ
เป็นยังไง มีความคล้ายเพราะล่าสุดไปดูเดอะสตาร์ที่บิวกิ้นพีพีไปออกเนี่ยพี่ตู่มาเป็นแขกรับเชิญด้วยแล้วก็มีความคล้ายๆกันอยู่เยอะเหมือนกันนะอืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับขอบคุณทาง
อืม อืม
YouTube Channel นะครับพี่ตู่ภพธรนะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับเพลงนี้กับถ้าหากครับผม
ครับ นี่เขาไปเล่นกันบนดาดฟ้าเลยเหรอ
ใช่ชอบความย้อมสีภาพให้มันดูแบบอมอุ่นๆส้มๆอะไรเงี้ย
Oh baby, if you still belong with me, I'm gonna love you so you never leave.
อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ อยากจะได้โทรไปหาเหมือนวันก่อน อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิม Oh babe อยากเป็นคนที่เธอโทรมาเวลาทุกข์ร้อนอีกสักครั้ง แต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรื่องจริงคือเราเลิกกัน หากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน
เป็น acoustic version นะเนี่ย
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน คงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกล คงได้ทำอะไรมากมายที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น
โอ้ อยากให้เธอจับมือฉันเหมือนเดิม
นุ่มใช่
อยากที่จะกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ อยากที่จะให้เธอนั้นเข้าใจ ยังมีเรื่องราวมากมายที่อยากจะทำเพื่อเธอ
ชอบผมทรงนี้บิวกิ้นน่ะ
ตั้งแต่ไปเกาหลีที่ทรงนี้ตลอด
จริงกลับไม่เป็นอย่างนั้น หากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจจาก
มูดดีมากเลยอ่ะ
ฉันไม่รู้จากนี้จะได้เจอเธอหรือเปล่าและไม่รู้จากนี้จะได้พบเธอหรือไม่
อยากบรรยายด้วยการระบายเป็นเพลงนี้ เพื่อบอกให้เธอรู้สิ่งที่อยู่ในใจฉันว่าทุกวันฉันยัง
ยังคิดถึงเธอหากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมี
ความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอ
ไกล
คงได้ทำอะไรมากมายที่
ที่นี่คือตึกที่ไหนวะเนี่ย
จากวันนั้น ภาพเดิมยังชัดอยู่ใน
ใจ ของ ฉัน
เป็น cover ที่ตั้งใจทำมากอะ
มากไม่ใช่นี่ไม่เรียกว่า cover แล้ว นี่เรียกว่า new version โอ้ยดีอ่ะ นี่ตึกไหนอ่ะ ฮิลตันป่ะเอาว่าแล้วสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวพูดว่าฮิลตันอยู่พอดีภาพขึ้นมาเลย โอเควันดี
คือเสน่ห์ของเพลงนี้มันเพราะอยู่แล้วเนาะแต่ที่มาทำ
ใช่
cover อะทำให้มันช้าลง แล้วมันก็เหมือนแบบใช้ดนตรีน้อยชิ้นมาก และการที่มีนักร้องสองคนช่วยประสานกันนะมันยิ่งทำให้อารมณ์เพลงอ่ะมันยิ่งโดนขยี้อ่ะโอ้ มันก็ความรู้สึกพี่นะ ถ้าเราไม่ติดว่ามันมีเพลงก่อนอยู่นั้นแล้ว มันก็เป็นเพลงใหม่ในสไตล์แบบนี้ได้นะ แบบซึ้งๆแบบเนี้ย
จริง
ใช้กีตาร์ไฟฟ้าตัวหนึ่งแล้วขยี้โน้ตแล้วก็สองคนประสานกันน่ะ
จริงจริงคือรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ถ้าไม่รู้จักว่ามีเวอร์ชันอื่นอ่ะอันนี้คือเหมือนกับเพลงใหม่
อืม ใช่เหมือนเพลงใหม่เพลงหนึ่งอ่ะ
ใช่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 แล้วทำให้แบบว่าเรานึกถึงแบบว่าเรานึกถึงแบบ feeling ของพี่ตู่แล้วอยากแบบฟังบิวกิ้นเพลงอื่นๆสมัยของพี่ตู่อีกเลยอ่ะคือเขาว่าเสียงเขามีความแบบละไม้คล้ายกันสูงมากอยู่นะแบบไม่ไม่มันมีความเหมือนกันเยอะมากสองคน
อืม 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 character เสียงอะเนาะอืม
ใช่ใช่มีความเหมือนกันเยอะมากอะไรเงี้ยนี่ พอฟังอย่างเงี้ยแล้วอยากจะให้พี่ให้อยากให้บิวกิ้นร้องเพลงไหนรู้ไหม เอ่อเพลงที่เก่ามากเพลงแรกของพี่ตู่ฉันจำชื่อเพลงไม่ได้
เพลงอะไรอ่ะ
<laughs> คือถ้าแต่ถ้าใครในยุคนั้นก็คือแก่ๆแล้วแหละ
เนื้อประมาณไหน
เจอเจอเธอบอกว่าเธอคือใครเธอทำให้ใจเธอทำให้เธอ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 รู้จำชื่อไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
นี่ก็จำเนื้อไม่ได้เหมือนกันเก่ามาก
แต่ถ้าเกิดสมมติว่านะเมื่อกี้ในหัวก็แอบแบบหนึ่งนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นบิวกินกับพีพีมาร้องเพลงช้าๆซึ้งๆขยี้กันไปขยี้กันมาอย่างเงี้ยมันคงได้อีกอารมณ์มึงนะ
อืม
เออ
เพลงนี้ป้าจะทำยังไงปะ เนี่ยใช่นะ ฉันจะมองหน้าเธอยังไงให้ใจคนนี้เก็บไว้ไม่ต้องเปิดเผยอะไรอะไรที่มีให้เธอรู้เออนึกถึงเพลงนั้นน่ะแล้วอยากอยากจะให้บิวกิ้นร้องเพลงนี้
อืมน่าจะใช่
คงได้ปะวะ
คือด้วยความเพลงพี่ตู่อะเขาจะมีสไตล์ของเขาอยู่แล้วในทุกเพลงเหมือนจะมี signature ใส่ไว้ในนั้นอืม
อืมอืม ถ้าใครทันเพลงนี้ก็น่าจะสัก สามสิบ up
นานขนาดนั้นเหรอ
นานนานนานตั้งแต่อัลบั้มที่สแตมกับคือเขาจะมีอัลบั้มนึงจำได้ไหมที่เบเกอรี่เขาเปิดตัวนักร้องกลุ่มใหม่อ่ะแล้วเขาจะมีสแตมมีตู่ภพธรไปอัลบั้มเดียวกันในเพลงนั้นอ่ะมันเป็นอัลบั้มแรกของพวกเขาเลยอย่างเงี้ยเออนั่นก็นานแล้วแหละนานมากอะไรเงี้ยแล้วสแตมเป็นเพลง
อืม อืม อ่า
เออรู้สึกว่าจะเพลง เพลงสองเซเว่นซีเนี่ยสักอย่างนึงอ่ะจำไม่ได้แล้วเก่ามากเก่ามาก
อืม
ก่อนเพลงความคิดอ่ะยุคยุคยุคนั้นอ่ะประมาณนั้นนะ
แรกๆที่พวกพี่ๆเขาเข้าวงการ
ใช่ใช่นานมากนานมากอ่ะอ่ะถือว่าโอเคครับทำได้ดีมากๆแล้วรู้สึกว่าฟังแล้วเรารู้สึกว่าเมื่อกี้ mood อ่ะมันแบบเปลี่ยนเลยเพลงปกติถ้าหามจะอยู่ความแบบ smooth smooth น่ารักน่ารักแต่พอมันเป็นอะคูสติกขึ้นมา
อืม
mood เพลงมันเปลี่ยนแล้วพอถ่ายกับแบบบนดาดฟ้า
ใช่
มีพระอาทิตย์แบบยามอัสดงอย่างงี้มันรู้สึกแบบมัน feel ดีอ่ะ
มันแอบดูเหงาเงาเหมือนกันแต่เป็นเหงาเงาที่แบบมันก็ดูอบอุ่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วบิวกิ้นก็เสียงคลอไปกับพี่ตู่แบบดีมากแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้เหมือนกันเป๊ะก็จริงแต่เขามีความสไตล์ที่มันการร้องหรือเทคนิคบางอย่างที่มันคล้ายๆกันแล้วดูแล้วมันก็เอ้ยมันเป็นเพลงเดียวกันเหมือนเป็นดูโอได้เลยอะไรเงี้ยเข้าใจแล้วทำไมพี่แอดถึงบอกว่าอยากจะให้พี่พีพีมาร้องเพราะมันจะมีความเป็นดูโออีกแบบหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเขาดูพีพีร้องมันจะดูเป็นร้องให้แฟนกันมากกว่า
เออ อืม อืม ใช่ ก็ก็ไม่รู้
แต่นี่เขาร้องกับพี่ตู่เขาจะแบบถ้าหากเป็นแบบเพลงทั่วไปพี่น้องอะไรอย่างงี้
แบบพี่น้องเออ
อืมอ่ะเป็นเพลงน่ารักครับผมคิดว่าถ้าอย่างเงี้ยน่าจะมีโปรเจกต์อื่นๆแล้วแบบบิวกิ้นกับคนอื่นๆที่ cross กันอีกเนาะเยอะๆเนาะน่าสนใจ
ใช่ พี่ว่างานซีรีส์อาจจะพักก่อนหรือเขาอาจจะยังคิดโปรเจกต์ให้สำหรับเด็กๆในค่าย Nadao อยู่นะพี่ดาวพี่เลยคิดว่าตอนนี้ด้วยความที่น้องก็มีฐานแฟนและมีความสามารถค่อนข้างเยอะเขาก็อาจจะเป็นกึ่งกึ่งคล้ายฟรีแลนซ์ที่เป็นอย่างเงี้ยไป
อืม
featuring กันในเพลงบ้างไปทำโปรเจกต์เล็กๆบ้างไปออกรายการอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืม อืมอืม แต่ถ้า แต่ข้อของบิวพีพีเนี่ยจะมีเพลงใหม่เดือนหน้าธันวาคม
อืม
นะครับผมส่วนบิวกิ้นเขาก็พูดในป้าๆแล้วว่าเขาตอบเรื่องคำถามอื่นแหละแต่เขาตอบเขาบอกว่าเขาบอกเขาไม่มีงานแล้วครับปีนี้เขาเป็นเพลงใหม่ปีหน้าเลย
เพราะช่วงนี้ก็ดูดูงานเยอะเหมือนกันนะแต่เป็นงานแบบไปทำกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออไปรายกงรายการอะไรอย่างงี้
งานแน่นงานแน่นงานอีเวนต์อีเวนต์ใช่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  แต่ตอนที่ไปเดอะสตาร์มาโหตอนที่ฟังเสียงเขาร้องหรูเหอะกับกีดกันสดๆอ่ะ
อืม
คือแบบรู้ใช่แต่ดีนะแต่รู้รู้เลยว่าแบบโหเขาตื่นเต้นมากนะเพราะพี่ดูนะตรงนั้นแปดคนนี่คือแบบ
ลองคู่กันอ่ะ
เหมือนนั่งอยู่หน้าปรมาจารย์แปดคนแล้วพี่ไปพี่ไปสอบร้องเพลงอ่ะ
คือคือเรา คือเราไม่ได้เล่นให้แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ดูแต่มันเหมือนกับคือเพื่อนร่วมอาชีพอะที่เป็นความ
ใช่ ใช่
senior กว่าเราอีกมีความสามารถมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เก่งกว่าเราเยอะอะคือทุกคนเก่งกว่าเราหมดเลยแล้วเหมือนเราไปร้องเหมือนเป็นเหมือนไปสอบกับคุณครูอ่ะแล้วดูพี่แก้มพี่ดาพี่ตู่พี่บี้พี่กะพี่พี่กะลาใช่ไหมแล้วก็แบบว่ามี
จริง อืม
ดิเอ่อลิเดียมีนนทนนท์ก็เก่งกว่าคือแต่ละคนคือเก่งกว่าหมดเลย
อืม จริง คือจริงๆพี่ว่ามันมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะคือการที่เราเหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมันก็ทำให้เราได้พัฒนาเราก็ได้รู้ขีดความสามารถเราอาจจะมีมากกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้เออ
จริง คือดูน้องๆตอนเรารู้ว่าตื่นเต้นแบบบิวกิ้นยังขนาดบิวกิ้นยังตื่นเต้นอะไรเงี้ยพีพีรู้สึกว่าพีพีเสียงสั่นเลยคือรู้สึกว่าเขาแบบตื่นเต้นเพราะเหมือนกันร้องต่อหน้าพีพีแต่อย่างนึงคือพีพีรู้เลยว่าพอไปผ่าทอนซิลมาเสียงน้องเปลี่ยน
อาจจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมเพราะน้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่เหมือนเดิมคิดว่าต้องรอว่าน้องเขาสามารถจะ adapt หรือเปลี่ยนเป็นเสียงแบบอื่นได้ไงเพราะว่าเสียงแบบโทนเดิมเขาอาจจะใช้ไม่ได้เลย
มันอาจจะมีกล้ามเนื้อหรือเส้นเสียงอะไรที่มันเปลี่ยนไปเออ
อืมเสียงโทนเดิมใช่ไหมหรือว่าอาจจะใช้ได้แต่ต้องรอแบบ
พักฟื้นให้แข็งแรงกลับมาปกติอืม
พักฟื้นนานกว่านี้ประมาณนั้นใช่ใช่ใช่เพราะว่ารู้เลยว่าเสียงน้องแบบเสียงเสียงโทนเดิมอ่ะมันไม่มีแล้วมันต้องเปลี่ยนเป็นโทนใหม่อะไรเงี้ยต้องรอดูว่าพอเป็นเพลง เอ็ม วี ใหม่ในเดือนหน้าที่เป็นผลงานใหม่รอดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
นักร้องก็จะมีจุดอ่อนอยู่ไม่กี่อวัยวะในร่างกายหรอกก็เหมือนนักกีฬา
คอคืออะไรเงี้ยต้องรักษาให้ดีเนาะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อกันนะครับผมในครั้งหน้าว่าจะมีผลงานอื่นๆของน้องๆอะไรออกมาอีกนะครับผมแล้วก็ขอบคุณที่มาติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เออ ครับ
subscribe ไปด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย